ปุ้มปุ้ยตอบชาวเน็ตทำแบบนี้ลูกชายมีอันตรายไหมทำแบบนี้น้องอันตรายไหมได้เห็นหน้ากันแล้วสำหรับน้องไซอัลบลูลูกชายสุดที่รักของปุ้มปุ้ยพรรณทิพาและกวินดูวานเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก ของครอบครัวพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียลและล่าสุดสาวปุ้มปุ้ยเผยโมเมนต์น่ารักระหว่างน้องไซอัลบลูและ น้องหมาที่เลี้ยงไว้ ซึ่งในคลิปจะเห็นว่าน้องไซอัลบลูได้หยิบขนมขึ้นมาแบ่งให้ปูบูน้องหมา งับขนมจากมือและน้องไซอัลบลูก็เอาขนมเข้าปากตัวเองต่อ งานนี้ชาวเน็ต ก็สงสัยว่าทำได้ไหมคะอยากรู้ว่าเด็กกินอาหารกับน้องหมาแบบนี้มีอันตรายไหมคะพอดีกำลังแพลนจะเลี้ยงคู่เหมือนกันค่ะ สาวปุ้มปุ้ยตอบว่าเท่าที่ทราบจะทำให้เด็กพัฒนาระบบภูมิคุ้มกันได้ดีนะคะเรื่องความสะอาดอาจจะไม่ 100% แต่น้องก็แข็งแรงดีค่ะยังไม่มีปัญหาอะไรในขณะที่ชาวเน็ตหลายคนการันตีอีกเสียงจากปุ้มปุ้ยว่าการเลี้ยงเด็กแบบนี้ไม่อันตราย